ที่เก็บวันก่อนนะเอามาให้พี่เขาหมดเลย Black Trumpet นี่ถ้าล้างไม่ดีกินไม่ได้เลยนะ ดินมันเยอะ นี่ค่ะ เสียดายมีดอกที่แก่แล้วเยอะเลย ไม่ได้มาอาทิตย์เดียว เห็ดแก่เน่าเลย เห็นแล้วเสียดาย เนี่ยค่ะ เนี่ย ที่เป็นซากดำๆ เสียดายมากเลย เนี่ยค่ะ ดูสิ น่าเสียดาย เนี่ย เมื่อก่อนก็ตั้งเป็นดอกไม้อยู่แบบเนี้ย โอ้ ได้จัง นี่ใช่หรือเปล่า เนี่ย เป็นซากเห็ด จริงแล้วก็เก็บไปแช่น้ำยังได้นะคะ นี่ใช่ไหม ไม่ใช่ นี่ สิเนี่ย นี่กลุ่ม โอ้ ถ้าอาทิตย์ที่แล้วมานะ จะเจอเป็นแบบดอกไม้อะ เนี่ยค่ะ ซากที่เหี่ยวแล้ว ไม่ใช่น้อยๆนะ โอ้เห็นแล้วเสียดาย เสียดายจริงๆ คนที่ชอบกินเนี่ยจะเสียดายมากเลย ดูสิเนี่ย เนี่ย ดอกใหญ่ นั่งรถซับเวย์มา <laughs> ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปมาให้ชมไม่ทัน เดี๋ยวขากลับจะถ่ายรูปมาฝากนะคะ เพิ่งเห็นเขาคงติดไว้นานแล้วล่ะค่ะ ใครที่ไปฉีดวัคซีน เขาจะทำบัตรรถซับเวย์ให้ฟรีนั่งฟรี 7 วัน <laughs> 7 วันเลยนะคะ 7 วันนี่แสดงว่า unlimited แน่ๆเลย แต่เขาเขียนไว้แบบนั้นจริงๆนะคะ Free ride 7 วัน unlimited คุ้มนะ ลูกสาวพี่เขาที่พี่ที่เดินป่าด้วยกันเนี่ย น้องเขาไปเรียนสัตวแพทย์อยู่ที่ประเทศอะไรค่ะจำไม่ได้เพิ่งเดินทางไปเมื่อไม่กี่เดือนเนี่ย คราวนี้ช่วงนี้โรงเรียนปิดมั้งคะ น้องเขาก็กลับมาที่นี่ แต่บังเอิญใบฉีดวัคซีนน่ะ หาไม่เจอหรือไงเนี่ย พี่ก็เพิ่งเล่าให้ฟัง น้องเขาได้ฉีดเข็มที่3 <laughs> นี่ยังโห น่าเสียดายดูสิเนี่ย ขนาดเหี่ยวแล้วเนี่ยยังเด็ดไม่ขาดเลยด้วยค่ะที่เห็นเป็นสีดำๆน่ะ เป็นซากเห็ดที่เหี่ยว เสียดายจัง พี่ไปไหนแล้วสงสัยขึ้นไปบนเขาแล้วสวยไหมเนี่ย อยู่บนเฟิร์น อยากไปเจอตรงที่มีเห็ดหนังไก่อะ <laughs> ที่ปีก่อนนู้น พากันเก็บเห็ดหนังไก่มาเยอะมากอะมีตั้งดอกใหญ่ๆเท่าฝ่ามือเลยนะคะ <laughs> พอเก็บมาแล้ว พี่ที่เดินป่าด้วยกันบอกว่า นี่เธอแฟนพี่บอกว่ามันเป็นเห็ดที่ไม่อร่อย ขนทิ้งหมดเลย นึกมาแล้วเสียดายมากค่ะ ที่ไหนได้มันเป็นเห็ดที่อร่อย พอเห็นน้องๆบอกว่ามันอร่อย วันหลังไปเดินป่าพอเจอลองเก็บมาชิม ติดใจในรสชาติความอร่อยของหนังไก่ ไปเดินหาไม่มีแล้ว จำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน เยอะมากค่ะ เยอะเยอะ เห็ดหนังไก่หรือเห็ดหัวเม่น เฮดฮอก อ้าว เมื่อกี้เห็นเยอะอยู่ ตรงไหนอีกอะ เมื่อกี้ยังมองเห็นเยอะอยู่ อันนี้ที่วางไว้ ตรงไหน เก็บเห็ดเก่า อ้าว ตรงไหน เมื่อกี้ยังเยอะอยู่นะคะ เอ้า หาไม่เจอแล้ว ทุกทีนะ อยู่ที่ลานมอสนี่ก็มีนะ เป็นดอกเหมือนกับดอกกุหลาบเลย อ้าว หมดแล้วเหรอเนี่ย เยอะกว่านี้นี่นา ดอกเห็ดจะสีเดียวกับดิน เดี๋ยวสิ เชื่อสิ ติดกล้องแล้วจะมองเห็นค่ะ น่าจะสงสัยหมดแล้วมั้งค่ะ ที่ตัดคงหมดแล้ว